ก็สวัสดีคนดูที่ผ่านทางกันมานะครับ ครับอยู่กับผม TD_ZERO คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือควยใหญ่ครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตาม คำแนะนำคนดูบอกกันอีกแล้วนะครับ น่าจะเป็น EP 2แล้วมั้ง พี่เขา แนะนำมานะครับ ก็คือทั้งของตัวของกินโทกิกับตัวของดิโอนาดพี่เขา request มาแค่2ตัวนะ คือทางของตัวกินโทกิเนี่ยไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวเร็ว เน้นไปใส่เลือดดีกว่า บวกเลือดเพิ่ม แล้วก็ถ้าตัวของดิโอนาดเนี่ย พี่เขาแนะนำมาว่า เกียร์ที่ใส่ปล่อยตัวเร็วไปเนี่ย มันไม่ใช่ สายว่องไว มันเป็นของสายไหวพริบไอเราก็ไม่รู้เรื่องซะด้วยสิ <laughs> ผมก็เผลอใส่ไป ไม่ใช่เผลอเราต้องตั้งใจใส่ไป พี่เขาก็เลยแนะนำมาว่า ให้เปลี่ยนเป็นสายโจมตีกายภาพเลย เพราะว่าถ้าใส่ปล่อยตัวไวไปเนี่ย มันจะไม่บวกทางด้านของ damage เพิ่ม พี่เขาแนะนำมาดีนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ที่แนะนำมา ผมก็ไม่รู้ไอ้หนูไอ้นี่ ผมก็ใส่ไป โอ้โห ผมจะจัดตามพี่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไป โอเคครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูนะครับ เรา มาทำการ ดูกิวกันดีกว่า ตอนนี้ ก็ เป็นการ จัดทีมลงวอแต่ว่ายังขาดอยู่ที่1คนนะ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะฝากคลิปนี้ไปถึงลูกกิวผมด้วยนะครับ เฮ้ยพี่จัดทีมวอให้ผมหน่อย ผมต้องการวอในทางด้านของ ไออาทิตย์นี้เพราะว่าตั้งแต่จัดกิวมาเนี่ยยังไม่มีการตีวอแม้แต่ครั้งเดียว วอนถึงพี่ๆร่วมกิวกันด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่สนใจจะเข้ากิวด้วยก็เชิญเลยนะครับกิว TD09 ยังยินดีต้อนรับเสมอครับ ตอนนี้มีอยู่ที่ 12 คน เหมือนเดิม ตอนนี้ถ้าจะเป็นท่าของผู้ช่วยกิวน่าจะเป็นท่าของน้องเล็กมากกว่านะน้องเล็กนี่มีความ ใส่ใจดูแล แล้วก็มีความอะไรล่ะ ขยัน อันเนี้ยน้องเล็กผม ยกโป้ให้เลยครับน้องภูมิ โอเคครับ เดี๋ยวไปจัดเกียร์ตามที่พี่เขาบอกก่อน ไม่รู้ว่าจะออกมาทำไม <laughs> เนี่ยถ้าของคุณจิน อันนี้น่าจะไม่ใช่ อันนี้คุณจินนี่ใช่ละใช่ละใช่ละ ผมก็ได้ทำการเคลียร์ช่องแรกของเกียร์ออกแล้วนะครับ พี่เขาบอกว่าให้ใส่ทั้งของเพิ่มเลือดเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีเกียร์เพิ่มเลือดกันหรือเปล่า ไหนเนี่ย เอ้ยพลังชีวิตน่าจะเป็นทางของพลังชีวิตเนาะ ตกลง โหก็มีแต่ทางของ ค้อนแห่งความมืดกับทางของคาถาผู้พิเศษคิดมัด น่าจะมีประมาณนี้ทางของเกียร์ ถ้าจะใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นทางของค้อนดีไหมครับพี่ ใส่ค้อนดีไหม ถ้ายังไงพี่คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับพี่เดี๋ยวผมขอใส่ค้อนไปก่อน เพราะว่าถ้าของกระดาษคิดมาสเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะ ตรงตามที่พี่เขา request มาหรือเปล่าโอเคเสร็จทางของกินไปต่อกับทางของลีโอนาร์ดรถไฟ มาไงลีโอนาร์ดรถไฟ มั่วแล้วไอ้นี่มั่วละ ลีโอนาร์ดรถไฟ ใส่เกียร์ทั้งของ ตีกายภาพ พอดีว่าผมสุ่มทั้งของเกียร์ กายภาพมาได้เป็น8ไม่ใช่8ดาวดิ7ดาว พลังโจมตีกายเนี่ยมีอยู่2ชิ้นกันเลยเดียว up max กันทั้งคู่ก็จะเป็นทั้งของ ไอ เกียร์ลีโอนาร์ดกับเกียร์อะไรเนี่ย ไม้ตีลูกขนไก่ปีใหม่เป็นเกียร์ปีใหม่เนาะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าอันไหนพลังโจมตีเยอะกันไอเกียร์ปีใหม่อยู่ที่444เกียร์ลีโอนาร์ดอยู่ที่444โอ้โหเท่ากันเลย ค่าเท่ากันไหมเนี่ยโอ้โหนี่มันมีทั้งของโจมตี critical งั้นผมก็ขอเลือกทางของ ไม้ขนไก่นะครับพี่ถ้ายังไงพี่ ช่วยบอกผมอีกทีก็ได้ <laughs> อ่ะโอเคครับจัดเสร็จเรียบร้อยไปทำการเล่นทั้งของพี่ จัดไป PVP อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเราแพ้ไปกี่ตาแล้วเนี่ยโอ้โหชนะอยู่นะแต่ว่าเราไปเตียว <laughs> เอ้ยเดี๋ยว ได้นี่ อะไรของแกเนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดู ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่ากับทางของ อ่านชื่อไม่ออกกับทางของพี่คนนี้ก็แล้วกัน จัดไปครับ ไอดีนี้เราจบคลิปจากคราวที่แล้วเนาะเราสุ่มหาทางของตัว มาซิลใช่ไหมได้แต่ว่าผมยังไม่ทำการปั้นนะยังไม่ทำการปั้นลองดูอยู่ อะไรเนี่ย ยังไม่ทำการปั้นลองมาเล่นดูอยู่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันกับทีมได้หรือเปล่า โอ้โหพัดมาเราก็ไม่ได้กดไอ้แช่แข็งเข้าไว้ด้วยสิ โอเคมีเพื่อนมาช่วย2คน3คนครับโคนี่ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทั้งของไอ้ตัวแอลลี่เปลี่ยนเป็นทางของโคนี่ดีกว่าเนาะเพราะว่าน้องเล็กแนะนำมาว่าให้ใช้เป็นโคนี่ดีกว่า ตัวของแอลลี่เพราะว่าตัวนี้มัน เร็ว มั้ง <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปน้องเล็กแนะนำมาเลยว่าต้องการ request อะไรบ้าง โอเค ชิวยังวะคนแรกจัดไปอีก โอ้โหตัวนี้มีผมอยากหาทั้งของหมากรุกเนี่ยแต่ว่ามันไม่ออกให้ผมอะ โอ้โหได้ไหมเนี่ยทั้งของเพิ่มแร่พันธุ์ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ครับมาดูเขาจะมีการอะไรนะ ไลฟ์สดบอกไปทั้งของ ตัวละครเดือนหน้าไหมพรุ่งนี้นะวันอังคาร ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราเล่นทั้งของตัวนี้ก่อน โอ้โห ปรับ โอเคมีทั้งของไอตัวลูเดียส เกิด ศาสตร์นี้อะไรวะชาตินี้พี่ต้องเทพ ไอตัวพระเอกมันหื่นกามชิบหายเลย เปิดมาไอ ซีซั่นแรกนอนไปดมกางเกงใน <laughs> เป็นเด็กเป็นเล็กไงหนู คุณรู้ว่าผมควรปั้นตัวของมาซิลมาเล่นหรือเปล่าโอ้โห จะไหวไหมเนี่ย ไปไปเลียวนัดโจมตีกายภาพ ไอเราก็ไม่ดูด้วยสิไม่มีถ้าพี่เขาไม่บอกเนี่ยผมใส่ไปเป็นปล่อยตัวไวตลอดเลยนะ <laughs> ดีนะพี่เขามาบอก ต้องขอขอบคุณพี่เขาอีกรอบด้วยครับขอบคุณครับพี่ ถ้ามีอะไรแนะนำก็ แนะนำได้อีกนะครับพี่ โอ้โห ตรงตามสเปคที่พี่เขาบอกเลยครับ แนะนำมาเองครับพี่ขอบคุณครับ ไม่ใช่พี่เขาคนเดียวนะคนอื่นก็สามารถแนะนำมาได้ ผม ตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยนะ เมื่อวานนี้เห็นว่ามีพี่คนหนึ่งมั้งเขาอยากเข้ากลุ่มไลน์ไอ้เราก็ไม่มีซะเลยสิกลุ่มไลน์คืออะไรครับคุณดูผมต้องสร้างไหมเนี่ย <laughs> ไอ้เราก็เพิ่งจะเข้าวงการมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมบอกว่ามีแต่กิวยังไม่มีทั้งของกลุ่มไลน์ พี่เขาก็บอกว่าอยากเข้ากิวด้วยเดี๋ยว add ไปผมก็รอรับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะถึงตอนเนี้ยยังไม่มีเลยยังไม่เห็นพี่เขา add มาเลยทั้งของกิวผมก็รออยู่นะพี่ผมรอพี่อยู่นะ วันนี้ผมเข้าเกมประมาณ 3-4-5 รอบแล้วรอรับทางของพี่เขา จะถึงตอนเนี้ยยังไม่เห็นพี่เขามาเลย เพียงว่าเป็นผู้เล่นใหม่ ผมรับหมดนะครับทางผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ผมไม่ได้เกี่ยงนะ เพราะว่าผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันแหละ ว้าว ว้าว ปล่อยตัวเร็ว ดีนะมีพี่เขาแนะนำมา2คนละ ก็เลยมาเป็นหน้าของ EP ที่2ของเรา ทำตามคนดู ทางบ้านแนะนำมา โอ้โห9นาทีละ ปั๊บ เฮ้ย กะเจ้าอยู่นะเมื่อกี้ ปั๊บ เจอไหม สู้ไหวไปปะทุกคนดู โอ้โห เขาไม่ไหวหรอก มีทั้งของไอ ตัวการบิน ไอ้ดีนี้ผมเน้นภาค พื้นไม่เท่าไหร่นะ ผมไปเน้นของ ตัวบินมากกว่า มันว่าง มันว่าง เมื่อวานนี้สอบแม่ง80ข้อ รอตั้งแต่6โมงถึง3ทุ่ม <laughs> โอ้โห หากันจนตาเปียกตาแฉะ ดีอยู่ที่แบบว่าสอบออนไลน์เนาะ โอ้โห ขี้เกียจหาละ ตีกันเลย หามาตั้งนาน ไม่เจอสักที ไป เอาฟีนิกซ์ไปช่วยด้วย ปั๊บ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  เดี๋ยว ดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ปุ๊บปั๊บ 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 ตุ๊บตับ โอ้โห ภาคพื้นไม่ไหวอะ ภาคพื้นบอก เอากูมาทำไม เลือกคนตีดีๆก็ดีอยู่แล้ว ไปไปก่อน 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 เขามีตัวกันบินเหรอครับ นี่นายมีตัวกันบินเหรอ ใช้ได้ไหมเนี่ยผู้พิทักษ์ โอ้โห ปล่อยมาหายเลย ปล่อยมือดีกว่า ยอมแพ้แล้วครับ ยอมแพ้แล้วครับ ต้องมีธงขาวเนี่ย ไหนหาธงขาวกัน นี่ไม่มีธงขาว ยอมแพ้ โอ้โหธงเดียวหนาสู้ไม่ไหวเลย เอ้าเขายังไม่แพ้อยู่นี่ ดึงตึงดึงตึง เอ้าร้องไห้จริงเหรอ <laughs> หยอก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  จัดไปครับอีกครั้งสุดท้าย เดี๋ยวหาคนแบบว่า คนอ่อนๆแอแอตีกันก่อน <sighs> ได้ไหมเนี่ย อุ้ยไม่หรอก ตัวบิงไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งของตัวละครใหม่อะไรเข้ามาอ๋ออันนี้ก็แจ้งเตือน จะเป็นสาย มืดหรือว่าสายแสง ไม่รู้ว่าจะเป็นสายพลังอีกหรือเปล่า ถ้าสายพลังอีกเนี่ย โอ้โห ตัวแทงผมมีเยอะแล้วนะ แต่ว่าถ้าดีก็ต้องสุ่ม ต้องสุ่มอีกเหมือนเดิมเพราะว่า ผมตุนละ ตุนทั้งของ ตั๋วกาชา <laughs> ตุนกับไอดีหลักนั่นแหละ ไอดีหลักกับไอดีทดลองอ่ะ กับไอดีอะไรวะ ไอดีแป้เหลืองมั้ง ถ้าไม่มีคนเข้ามาจริงๆ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ ผมจะสร้างไอดีป้ายเหลือง มาอีกหนึ่งไอดี เดี๋ยวดูคลิปต่อไปเลย ถ้ามีคนจัดทีมนะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ทำการตีวอลแม้แต่ครั้งเดียวเลยยังไม่ตีเลย ผมก็คิดว่าคนดูจะจัดทีมให้ผมอะ โอ้โห ภาคพื้นไม่ไหวแล้วเนี่ย เจอทั้งของบอสมืดเข้าไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีทั้งของไอ อันนี้อยู่ ที่ มีทั้งของดิโอนาดอยู่ ไม่กล้ากดพัดเลยอะ มาชิวมาชิว โอ้โห พี่เขาแนะนำมาเนี่ย ใช้ได้เลยครับพี่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูทีมกันเลยดีกว่า จะปั้นดีไหมครับ ทั้งของตัวของมาชิวเนี่ย มาชิวมาชักเนี่ย ผมสุ่มได้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ทำการปั้น เพราะว่าผมโจมตีเขาแรงเกินไป <laughs> ไม่กล้าปั้นไม่ก็ดูเลย เพราะว่า กลัวคนดูว่า เฮ้ย ไหนบอกว่าไม่เก่งแล้วไปสุ่มมาทำไม สุ่มมาแล้วก็ใช้ด้วย ผมต้องแคร์ไหม ผมต้องแคร์ ไม่รู้ <laughs> โอเค ก่อนปิดคลิปนะครับ มาโปรโมทกิวกันอีกครั้ง แล้วก็จะมาฝากถึง เพื่อนร่วมกิวด้วยครับว่าจัดทีมกันก่อน กิวของผมก็จะมีประมาณนี้นะ นี่น้องเขาเอานี่ไปตั้งชื่อเลยนะ ไหนวะ นี่น้องเล็กน้องเล็กเนี่ยน้องเล็กน้องเล็กน้องภูมิ มาดูไอดีเขาก่อนหน่อย โอ้โห เป็นทั้งของไอ โคโลโบอะไรวะ รีเวนเจอร์มั้งโตเกียว มันจิไข่ โอ้โห ผมมาไม่ทันอ่ะ ผมมาทันอะไรวะ ผมมาทันกับทั้งของโคโลโบ ท่าสุดแก่งไหม ท่าสุดแก่งแหละ แต่ว่าผมไม่ได้ดูอ่ะ ผมไม่เคยดูทั้งของอนิเมะเรื่องนี้ ผมเลยไม่รู้ ผมเลยไปกดสุ่ม สุ่มเนี่ย ผมได้ตัวของตัวรองมานะ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ลบไอดีทิ้งแหละ มันไม่รู้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่ง ผมก็ลบทิ้งเลย ผมไม่สน <laughs> แต่มารู้ทีหลังโอ้โห ไม่น่าเลย ผมมาตั้งตัวได้เนี่ย มาตั้งตัวกับทางของไอตัวบาทหลวงมั้งธาตุแสงอ่ะ ผมมาตั้งตัวได้นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำการสุ่มหานะ เก็บทางของตั๋วกาชาไว้กับทางของเกียร์มาเปิดหาทางของ ปีใหม่ เพราะว่าเป็นทางของโคโลโบนะโคโลโบกินธรรมะมาก็ตัวเก่งด้วยตัวติดเบต้าด้วยผมก็เลยสุ่มหาทางของกิน โทคิ เป็นตัวแรกที่ว่า ทีมตึง โอเคครับ การสาธยายของเราก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวดสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ